บีซีเทโรเอนดรีครับเกียร์ย้อนกลับมา เริ่มเกมก่อนนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่น ดัสกรขยับแล้วเปิดยอดเข้ามาลูกนี้ได้โขกเช็ดแล้วก็โอ้โหข้ามคานครับ
โอ้ลูกนี้นี่ประกบตัวไม่ดีไปแล้วนะครับของแบงค็อกไม่มีใครตามติดเอนดี้เลยเนี่ยยืนคนเดียวนะครับเพียงแต่ว่ามาไปโดนบอลเหลี่ยมหนาไปหน่อยนะครับ
พักอกสวยมากจังหวะนี้คิมมาที่สุพรหักเรียดมาดัสกรวางเท้ายิงลูกนี้ข้ามคานโอ้โห
ต่อเนื่องของ BC จากเท้าสู่เท้าแล้วจังหวะเลือกตัวจ่ายเนี่ยให้มาถูกต้องเลยนะครับเพราะว่า
หยอดขึ้นมาข้างหน้าครับ โจโจ้พักอกแล้วแต่งโจโจ้แต่งสองครั้งแล้วยิงลูกนี้หลุดกรอบไปโอ้โหแต่งแล้วแต่งอีกครับ
คือเรื่องความเยือกเย็นน่ะดีมากแล้วครับโจโจ้คือดึงจังหวะลูกนี้พอแต่งบอลเข้าขวาแล้วหัก หลังหักไป2คนเลยนะครับบาโรบันเต้ก็เสียจังหวะไปแล้วจะกลับมาบล็อกก็ไม่ทันแต่ว่า ยิงฉีกเยอะไปหน่อยนะครับ
ทีมเลือกแล้วเปิดโด่งกลับไปดัสกรยิงเลยลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โห ไม่ต้องจับครับดัสกร
โอ้โหคิมโยนดีจริงๆแล้วดัสกรก็สอดขึ้นมาดีนะครับวิ่งฉีกไปหาพื้นที่ว่างแล้วมีเป้าแรกหลอกนะครับเป็นเอนทรีหลอกแล้วก็โอ้โหพอดัสกรเข้าถึงบอลก็
สรวัตร จ่ายทะลุขึ้นมาไม่ชนะจับแล้วเลือกล็อกยิงตรงนี้แล้วก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
เกี่ยวจังหวะแรกเพื่อให้หนีบล็อกได้แล้วแต่ว่ามีตัวซ้อนเร็วมากๆนะครับสรวัตรจ่ายบอลตัดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยถือว่าจ่ายมาเนียนมากๆนะครับแล้วจังหวะของทิปโตมาเชน่าก็เลือกถูกนะครับอุตส่าห์เกี่ยวเพื่อหนีบล็อกของมาริโอไปได้แล้ว
เปิดเรียดเล่นสูตรครับแล้วก็ยิงแล้วไม่เข้ากรอบอีกครับโอ้โหวางเท้าสุบัญญา
สูตรนี้ใช้ได้เลยเพราะว่าหลอกแนวรับของ BC เนี่ยพวกเขาไปเน้นตั้งรับกันในกรอบเขตโทษกันหมดแล้วทีนี้เนี่ยวิ่งออกมาบีบไม่ทันแล้วนะครับ
หยอดขึ้นมาบอสโกวิชสวยครับสรวัตรตวัดเข้ามาไหนแล้วตวัดยิงตามหน้าไม่ตรงกรอบครับโอ้โหโจโจ้
ขวาทีซ้ายที คราวนี้วิ่งประคอง อยู่ตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับพอมาริโอบันเต้เนี่ยบีบออกไปประกบสรวัตรเนี่ยแปะคืนเข้าในตรงนี้ว่างเลยนะครับ
ครับย้อนมาใหม่ครับบอสโควิช เอเนสโตเปิดเข้ามาโจโจ้ได้โคกลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
โอกาสสวยๆครั้งหนึ่งครอสขึ้นมาดีเลยครับเอเนสโตแล้วจังหวะขึ้นของโจโจ้เนี่ยโอ้โหขึ้นได้สูงกว่าบรันเต้
สรวัตรโยกตัดเข้าไปได้แต่งซ้ายแล้วครับแล้วก็ยิงกดลูกนี้โอ้โหตะปบไปได้บอลเบาครับ
หาช่องลองซัด จากนอกกรอบเขตโทษดูบ้างนะครับสรวัตรเนื่องจากว่าข้างใน2คนเนี่ยทั้งบอสโควิชแล้วก็โจโจ้โดนประกบติดอยู่แล้วนะครับ
วิชยาหยอดขึ้นมาดากบอสวิทแล้วดีดยิงลูกนี้โอ้โหตะปบไว้ก่อนครับได้ยิงยาก
การจบสกอร์ยังมาเรื่อยๆนะครับของแบงคอกแต่ส่วนใหญ่ไม่คมไปเอง
จบเลยครับครึ่งแรกครับบีซีเทโรศาสนะครับก็ยังเสมอกับแบงคอกยูไนเต็ดอยู่นะครับ0-0ครับเกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับแบงคอกก็เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับเปลี่ยนแกนเข้ามาครับแต่สิบข้ามมาสวยมากเอนดี้พักอกเอนดี้พิงแล้วจริงโอ้โหแม่สุบัญญาสุดยอดครับ
บอลเร็วของ BC เริ่มจากคิมแล้วไปธนศักดิ์ได้เปลี่ยนแกนมาตรงนี้เนี่ยพักอกบอลแรกดีมากๆแต่ว่าสุบัญญาครับที่วิ่งมาประคองมาเบียดไว้ไปทำลายจังหวะของเอนดรีเอาไว้
เอนดี้โยกแล้วไม่มีเพื่อนมาเลยครับโอ้โหหมดแล้วครับมาที่ดัสกร หยอดเข้าไปแล้วโชว์ประโคงลูกนี้ 1-0 เลยครับโอ้โห วิชานันทศรีครับยิงประตูขึ้นนำครับให้กับบีซีโรสนะไปได้แล้วครับ
โอ้มงผ่านกิติพงศ์เข้าไปจนได้ครับระยะเผาขนเลย โอ้ได้ผลนะครับจังหวะสวนของ BC Hero ดึงจนกระทั่งเพื่อนเติมกันมาหลายทางเลือกนะครับ
เนี่ยครับผู้เล่นจอมขยันเนี่ยวิชาญโอ้หาโอกาสสอนขึ้นมาจนได้ครับ แล้วดัสกรวางลูกนี้เหลือกินครับ
ข้ามไปหมดเลยครับแล้วไปบวกกับจังหวะที่วิ่งเข้าหาบอลของวิชาแบบนี้กองหลังแบงคอกดักยากนะครับ
สุบัญญายัดกลับไปที่เดิมมาริโอยิงเองครับลูกนี้เอาโอ้โห ตะปบไว้ได้ครับกำพล
ยืนตำแหน่งดีด้วยนะครับกำพลรออยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วบอลจากมาริโอก็ไม่ได้น่ากลัวมากด้วยครับน้ำหนักไม่แรงนัก
สุบัญญามาเรื่อยๆครับแบงคอกมาริโอทะลุขึ้นมาบอสโควิดเลือก ยิงเองโอ้โหไม่ได้ครับบอลผ่านไปหมดเลย ผิดไปเยอะเลยครับ
ใช่แล้วจะให้โจโจ้มันให้ยากมากนะครับคือเจ้าตัวพยายามดึงจังหวะรอแล้วแต่ว่า มันไหลเข้าไปเนี่ยเสี่ยงจะโดนตัดบอลได้ก็เลยต้องเลือกยิงเองครับแล้วโหผิดเหลี่ยม บอลไม่ไซโป้งอย่างที่ต้องการ
ย้อนกลับมาใหม่ครับดัสกรกลับมาเอนดี้ล็อกแล้วไปเองเอนดี้กระชากหลุดขึ้นมาเอนดี้ไปคนเดียวแล้วก็ยิงลูกนี้ 2-0 ครับโอ้โห บีซีเท่านั้นโอ้โห แม่หล่อเลยครับเอนดี้
โอ้สุดยอดมากๆครับ มาแต่ละสเต็ปเนี่ยเหลือเกิน หนี2กองหลังของแบงคอกไปได้แล้วก็จบได้อย่างเฉียบขาดพลิกมาตรงกลางแต่ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็หลุดนะครับแล้วน้ำหนักเป๊ะเลย
อะไรก็ตามดูจังหวะยิงนะครับโอ้โหกิติพงศ์แม่มีลื่นนิดนึงเสียไปแบบนี้929เลยนะครับ
ขาฉีกไปครับ
แล้วมุมเปิดเลยครับแบบนี้โอ้
โอ้โห
โห
นะฮะ
มาซ้ายมาโลสับเลยครับตรงนี้โอ้โห แม่บอลตรงตัวกำพลพอดี
พยายามทำเกมรุกให้หลากหลายมากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะไปมุดในกรอบเขตโทษที่ผ่านเข้าไปยังยากอยู่นะครับต้องสลับด้วยการยิงแถว2แบบนี้ดูบ้าง
เปิดขึ้นไปครับเอกชัย บอลเคลียร์มายูรสกี้ยิงลงนี้โอ้โหแม่ยังอุตส่าห์เห็นนี่ครับพล
มีเฉียวให้กับคู่แข่งได้เลย มง ตันกลับมาจากโจโจ้แล้วซ้ายลูกนี้หวดน้ำหนักดีแล้วนะครับ
ไอ้ปกเก้าปกเก้าต่อขึ้นมา จับแล้วหยอดขึ้นมาแล้วได้โขกเอาบอลคุกเล็กยิงไม่ติดอีกครับโอ้โหถือว่าใจหายมากๆกับแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ
โอ้โห จากโอกาสที่มีเนี่ย
โอ้
อย่างน้อยน่าจะได้สักลูกนึงนะครับอย่างที่เหล่น่าจะมีสักหนึ่งประตู
อย่างนี้ครับบอมเข้ามาครับแล้วโจโจ้ได้โมงลูกที่ชนเสาโอ้โห
โอ้ ก็แค่เฉี่ยวเหมือนเดิมครับโจโจ้ ขึ้นไปกดดันแนวรับของ BC
โอ้โหชนเสาครับ
บอลอาจจะไปติดหลังอัปรันเต้เข้ามา แล้วก็เช็ดเสาออก
เอาครับจบเกมครับ BC เทโรสัปดาห์วันนี้ก็เปิดบ้านเอาชนะแบงค็อกยูไนเต็ดไปได้นะครับ2-0
วันนี้ได้2ประตูในช่วงครึ่งเวลาหลังจากจังหวะโต้กลับทั้งนั้นเลยครับลูกแรกจากวิชาดันทศรีนาที56แล้วก็ปิดท้าย 2-0 ประตูฝังจากมิเกลเอนรีนาทีที่74นะครับ BC เทโรเปิดบ้านชนะแบงคอกไป 2-0
สปอร์เบตริด88รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวล การเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูง การันตีความมั่นคง ผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี 2013 ถึง 2014 แล้วพบกันนะคะ